อยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็เอาสิ่งของจำเป็นมามอบกันนะ
ครับ
บรรเทาความเดือดร้อนกันในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นโควิดเจอเขาไหม
พยายามครับ
โควิดไม่โดนนะ
ไม่เจอดีกว่านะ
ใส่แพมเพิร์สบ้างไหม เอามาแล้ววันนี้เอามาแล้วนะมอบกัน
เอา
ได้ใช้ไหมเนี่ย
ขอบคุณมากนะ
ได้ใช้ไหม
นะฮะ
ใช้มั่งไม่ใช้มั่งก็ได้ก็ได้
ไอ้เนี่ยใช้ไหม ยังไม่รู้จะใช้ไหมเอามอบกันไปก่อน
ก็ลองใช้
เอามาเอามาเอามาเลยเอามาเลย
เชิญพี่กตตครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
กลับมา อืม
ครับ
เอามาพี่มาฝั่งนี้เลย
ครับ
มาเดี๋ยวเรามาอยู่กันด้านหลัง
ครับ ครับ
อ้าวอสมมามอบกัน
ขอบคุณครับครับ
ลุง จำหนูได้ไหมเนี่ย
อ่ะกลับมาแจกกันหน่อยแจกกันเหมือนของถวายพระเอา
น้องเก๋ไง
สาธุ
ครับครับผม
อ่า นะก็ลุง
ครับ
ว่างๆจะแวะเวียนมาเยี่ยมอีกอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสามครับ
โอ้ยอยู่อีกนาน นะแข็งแรงนี้อยู่อีกนานนะลุงนะ
ครับครับขอบคุณครับครับ
นะมีโอกาสก็จะแวะมาเยี่ยมกันอีก
ครับครับสวัสดีครับ
นะ
จำได้ป่ะทวน
อ่า
อ้าว ใช่เลย
รู้จักไหม
น้องน้องตัดเป็นน้องตัดเป็นน้อง
น้องเลยนะ อืม
ขอบคุณมากครับ
แข็งแรงนะเอานะ
ครับ
อยู่นานๆนะ ก็จะบอกว่าตำรวจนะห่วงใยเป็นที่พึ่งได้เสมอนะป้านะ ครับ สุขภาพแข็งแรงครับนี่อายุเท่าไหร่แล้ว เจ็ดสิบเจ็ดนะ
โอ้ยังดี
ไม่ได้ร้อยนะ นะไอ้เนี่ย
คุณจ้อยมาเข้ากล้องกับเขามั่ง
ได้ใช้แน่นอน นะเอาไว้ใช้สักปีหนึ่ง นะ